ไอ้สัตว์เลโอนสั่ง วัดสั่งยังกูเลย เจ็บไหม ลือจะกลัวอั๊วไปทำไม อั๊วไม่กัดลือหรอก เออ ลือหนีอั๊วเฉย อู้ คนดูหนึ่งคน เจ๋ง ใคร คาซาเลีย ซาตานัส ลูซิเฟอร์ อู้ คนดูสองคนเจ๋งแจ๋ว เจ๋งจัง อีราบุชิบัส อัสซาเลีย ซาตานัส ลูซิเฟอร์ เออ คนดูหาย เอว เอว โคตร นี่คือขนาดไซส์ของ 0.3 และนี่คือขนาดไซส์ของคน 0.5 โอลา สวัสดีครับ คนดูคนใหม่ ในชีวิตนี้คุณรู้สึกไร้ค่าแล้ว มาดูช่องผม คุณจะเห็นความไร้ค่ายิ่งกว่านี้ แล้วเขาก็จะเบื่อกูแล้วก็เดินหนีหายไป นั่นแหละคือสิ่งที่ดี ซึ่งแม่งไม่ดีสำหรับกู เพราะกูไม่มีใครดูแล้ว กูเศร้า เฮ้ย เงียบจังเลย เมียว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  วาดสวยมากเลย thank you หลายๆเด้อ โอ้ยอีอีเออโอ้ยอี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  อืม อืม I wish you well ชื่อเล่นชื่อ ชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่นพี่ชื่ออะไรงับ ถามแบบนี้กูไม่ตอบ เงียบเงียบสลอยสลอย เมื่อมีคนเริ่มใช้ภาษาวัยรุ่นสภาพกู โอ้ยอีเหี้ยกูคือวัยแก่อายุ90สัส ช่องนี้ติดคำหยาบไม่ได้โม้ครับ เพราะว่า มันคือเรื่องจริง ตัวไหนเนี่ยปอลิโอสัตว์เลยเจ๋ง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 ตืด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  เจ๋งเจ๋ง การไหว้พี่สื่อถึงอะไรเหรอคะ ไม่รู้ค่ะ ชื่อโคตรเฟี้ยวโคตรฟ้าว สอนสเก็ตมือหน่อยได้ไหมครับได้เลยครับพี่น้อง อีก เรื่องมันเล็กๆคือง่ายๆค่ะท่านอายุเท่าไหร่ครับ ท่านอายุเท่าไหร่ครับครับป่าป่าโอเค12ครับพี่น้อง คุณพี่อายุเท่าไหร่คะไม่รู้ค่ะ นี่นะคะสเก็ตมือง่ายๆเหลี่ยมๆอืม อืออือ ถึงแม้มือที่กูวาดมันจะประมาณนี้ก็ตาม <laughs> Oh my god อายุ11ยอมยอมโอเคยอม ดีแค่ไหนแล้วที่กูไม่บอกว่ากูเพิ่งฝึกวาดรูปตอนป.6 โรงเรียนอะไรครับไม่บอกครับเดี๋ยวกูโดนไล่ออก ขอนับถือจริงๆเลยครับว่าคุณวาดรูปสวยกว่าผมอีกโอเคครับขอรับ thank you หลายๆเด้อ ทำไมกูอยู่ใน TikTok แม่งมีแต่คำด้ามแล้วแต่พอกูมาอยู่ใน YouTube แล้วมันมีแต่คำแบบคำด้านบวกเยอะจังวะ ผมบอกไม่ได้จริงๆนะคะว่าผมอยู่โรงเรียนอะไรเพราะว่าถ้าเกิดผมบอกลงชื่อโรงเรียนผมไปสิ่งที่โรงเรียนจะตอบกลับก็คือ เด็กหญิงตืดตืดตืด ขอเชิญออกค่ะเพราะว่า ผมพูดสิ่งแบบไร้มารยาทเกินไปในไลฟ์นี้แล้วเขาถ้าเกิดเขาได้ยินหรือว่ามีใครก็ไม่รู้ ฟังอยู่ หรืออาจจะเป็นคุณครูท่านใดผมมีโอกาสที่จะโดนหักคะแนนไม่ก็โดนไล่ออก เชื่อตาไม่เท่ากัน ผมอายุแค่15 ปีฝีมือแบบเด็กอนุบาล <laughs> มานี่มา ฮะ คุณรู้จักคันทรี่ชีเว่นมากี่ปีแล้วครับรู้จักตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้วแม่งไม่เคยวาดรูป แล้วถามว่าตอนนี้ยังทำอยู่ไหมก็ทำแต่แค่ขี้เกียจ Perfect. มาวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดงานวาดของเราดูกันนะคะพี่น้องทุกท่าน เปิดมาหน้าแรกนั่นแหละชื่อผมอย่าไปอ่านเลย เพื่อนวาด และนี่ผมก็วาด คุณคิดยังไงกับเศรษฐกิจของประเทศไทยเดี๋ยวนี้ครับ ผมไม่รู้อะครับ ผมชักว่าวทุกวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่ผม ชอบอันเนี้ย อุ้ยเชี่ย <gasps> ลงสีไม่เสร็จทำไงดี ทำใจ บ้านหรือคุกครับพี่ เมษากินหมา เอ เคยไหมวาดรูปในสมุดหรืออะไรวาดเล่นๆแบบเรื่อยๆมั่วๆแต่พอวาดในแอป ทุเรศมากๆ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่ของท่านน่ะช่างงดงามเกรียงไกรโอ้แต่ละคน มาทุกภาษามาทุกรูปแบบ ใช่อันไหนผมวาด Queens never cry. โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายครับพี่น้องทุกคน เดี๋ยว 20 ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ บาย คาดข่าวผิดหวัง นรกยังละอาย สวรรค์ยังละอาย โลกาก็ผลักไส ไร้สิ่งเหลียวแล หมายังไม่เหลียวมอง แบคทีเรีย ชายตาเหมือนหมาหน้าค่อยๆ Stop it เพื่อนอย่าส่งภาพแบบนั้นมาตอนกูไลฟ์สิ เหี้ย ไม่วาดรูปแล้วแม่งปิดไลฟ์หนีเลย